เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง กระแสแรงตั้งแต่ต้นจนละครเกมรักทรยศมาถึงตอนจบเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งก็มีการจัดงาน End Game ทรยศ ปิดโรงดูตอนจบพร้อมกัน ซึ่งเหล่านักแสดงได้มาพบปะพูดคุยกับแฟนคลับผู้โชคดี แล้วก็ดูละครตอนจบร่วมกันนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศ และขยี้แอนทองประสมอนันดาและแพทริเซีย ถึงความรู้สึกที่มีต่อละครเรื่องนี้กันค่ะ
แล้วตอนแรกเราก็เป็นห่วงอะเนาะว่าแบบคนจะไม่คุ้นแล้วมันจะอินหรือไม่อินอะไรเงี้ย แต่ก็พอเขาส่งเรตติ้งมาให้ดูเรื่อยๆ ซึ่งเอาจริงๆแรกๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน รู้สึกดีครับเพราะว่าเราทำงานเราก็ทุ่มเทเนาะสิ่งที่ผมค่อนข้างปลื้มเป็นพิเศษเนี่ยคือเขาจับได้ว่าเราพยายามจะนำเสนออะไรที่มันแตกต่าง คุณภรรยาก็จะมีบาง moment ก็จะได้ยินแบบเสียงแว่วมาโฮ้ยเลวมันโคตรเลวเลยมันจะเลวอะไรได้ขนาดนี้
เรื่องนี้มันดูดพลังแอนจริง ๆ แล้วก็ พอถึงเวลาพอมันจบแล้วเราหายเหนื่อยแล้วแล้วเราแบบมานั่งดูผลงานตัวเองแล้วเราก็ดีใจที่คนแบบเกิดความชื่นชมในฝีมือของนักแสดงทุกคนในเรื่องด้วย แล้วทุกคนยอมรับในการนำเสนอในแบบรสชาติไทย แล้วก็ไม่เปรียบเทียบอะไรกับชาติอื่น เราก็ดีใจค่ะ เหมือนเขายกย่องเรามากกว่าเหมือนแบบโหแบบเรานี่แบบคือเขาใช้คำอะไรที่แบบยกแอนขึ้นเสลี่ยงมากอะนึกออกว่าแปลกมากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนแบบ ไม่เรียกชื่อแอนเลย เรียกหมอเจนหมดในอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้เขาอินอะไร
คนด่าเยอะมากก็ไม่น่าเชื่อจริงๆ คือทั้งรักทั้งเกลียดขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณที่ยัง คอยเชียร์เคทบ้าง แล้วก็เข้าใจว่าคนที่เลวร้ายที่สุดคือผู้ชายตรงกลางค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เปิดใจให้พวกเรา แล้วก็ขอบคุณที่แบบเสียงชื่นชมของเขาหรือกำลังใจของเขามันมีความหมายกับพวกเรามากในการทำงานนะคะ แล้วก็มันทำให้พวกเราคึกเหิมแล้วก็กล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ ๆ ในอนาคต
ขอขอบคุณเอนชัวโกสำหรับกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ด้วยนะคะ และเชื่อว่าเกมรักทรยศจะต้องเป็นละครในความทรงจำของใครหลาย ๆ คน ที่แน่ ๆ นักแสดง เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง